Future Energy กลุ่มธุรกิจพลังงานแห่งอนาคตของปตท.ช่วงที่ผ่านมาหลายประเทศทั่วโลกได้หันเข้าหาแหล่งพลังงานสะอาดเพื่อลดปริมาณผลิตก๊าซเรือนกระจกลงเพื่อเปลี่ยนผ่านสู่สังคมแห่งอนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น สำหรับประเทศไทยก็ได้มีเป้าหมายจะลดก๊าซเรือนกระจกลง 20-25% ภายในปี 2030 จะเห็นได้ว่าอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านี้โลกของเราจะเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านทางพลังงานและธุรกิจในอุตสาหกรรมนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วปตท.บริษัทพลังงานแห่งชาติมีการเตรียมพร้อมเพื่อมุ่งเข้าสู่พลังงานแห่งอนาคตอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง แม้ว่าปัจจุบันรายได้หลักของปตท.จะมาจากธุรกิจน้ำมันก๊าซธรรมชาติการสำรวจและการผลิตปิโตรเคมีแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาปตท.ก็ได้ปรับกลยุทธ์ในการรุกธุรกิจใหม่ หนึ่งในนั้นก็คือธุรกิจกลุ่ม Future Energy หรือพลังงานแห่งอนาคต โดยหนึ่งในการลงทุนครั้งสำคัญในธุรกิจกลุ่มนี้ก็คือความร่วมมือระหว่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและบริษัทหงไห่ Precision Industry จำกัดหรือ Foxconn บริษัทผู้ให้บริการเทคโนโลยีโซลูชันชั้นนำจากไต้หวันและเป็นผู้ผลิตและประกอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดของโลกเพื่อศึกษาโอกาสในการพัฒนาฐานการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าขึ้นในประเทศไทย นอกจากนี้ปตท.ก็ได้มีการจัดตั้งโครงการ Expresso ขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 เพื่อมองหานวัตกรรมเทคโนโลยีหรือแนวทางการแก้ปัญหาใหม่ๆเพื่อสร้างธุรกิจ New S-Curve หรือธุรกิจใหม่ให้กับปตท.ซึ่งก็มีตั้งแต่การลงทุนในสตาร์ทอัพที่คิดค้นการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เป็นอนาคตรวมถึงลงทุนในธุรกิจพลังงานแห่งอนาคตเพื่อช่วยเสริมกลยุทธ์และความสามารถในการแข่งขันควบคู่ไปกับการสร้างโอกาสการเจริญเติบโตทางธุรกิจยกตัวอย่างเช่นการลงทุนใน Sunfolding บริษัทในสหรัฐอเมริกาที่พัฒนาระบบ Solar Tracking อุปกรณ์ติดตามแสงอาทิตย์ในลักษณะแกนเดียวใช้ระบบหัวขับลมมีตัวควบคุมความดันที่คำนวณและปรับแกนการเอนตัวแผ่นโซล่าตามทิศทางของดวงอาทิตย์ช่วยให้การผลิตพลังงานแสงอาทิตย์มีต้นทุนถูกลงและสูญเสียพลังงานในการผลิตระหว่างกระบวนการน้อยลงตรงกับเป้าหมายการพัฒนาด้านพลังงานสะอาดของปตท.นอกจากในเชิงการเข้าไปลงทุนในบริษัทแล้วปตท.ยังมีการจัดตั้งโครงการหรือบริษัทเพื่อพัฒนาต้นแบบที่มีแนวโน้มจะกลายมาเป็นธุรกิจใหม่ให้กับปตท.
ยกตัวอย่างเช่น การจัดตั้งบริษัทอรุณพลัสจำกัดสำหรับดำเนินธุรกิจในด้าน EV Value Chain รองรับการขยายฐานธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าตามกลยุทธ์ New S-Curve เพื่อส่งเสริมและสร้าง EV Ecosystem ที่จะช่วยสนับสนุนให้เกิดการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าอย่างแพร่หลายในประเทศไทย เช่น การดำเนินการและพัฒนาภาคการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า การขยายเครือข่ายสถานีเครื่องอัดประจุสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า On Ion EV Charging Station นอกสถานีบริการน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า โรงแรม อาคารสำนักงาน ศูนย์จำหน่ายสินค้าและให้บริการที่เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า ตลอดจนให้บริการด้านดิจิทัลแพลตฟอร์ม EVMe ในการให้เช่าใช้จัดจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้า ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานีเครื่องอัดประจุ และสถานีซ่อมบำรุงยานยนต์ไฟฟ้า ตลอดจนให้บริการหลังการขาย การจัดตั้งบริษัท Swap and Go จำกัด ธุรกิจให้บริการสลับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จ เพื่อรองรับการขยายตัวของผู้ใช้งานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในอนาคต และเพิ่มความสะดวกของผู้ใช้บริการ รวมทั้งอยู่ระหว่างร่วมมือกับพันธมิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในการพัฒนาเครือข่ายแพลตฟอร์ม และแบตเตอรี่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า 2 ล้อ 3 ล้อ หรือ 4 ล้อเล็ก ในราคาที่เหมาะสมกับประเทศไทย โครงการ Renewable Energy Acceleration Platform หรือ REACT แพลตฟอร์มบล็อกเชนในการซื้อขายผลิตภัณฑ์ทางด้านพลังงานหมุนเวียน เช่น ซื้อขายใบรับรองพลังงานหมุนเวียน Renewable Energy Certificate โดยแพลตฟอร์ม REACT จะสอดคล้องกับมาตรฐาน การประกาศรับรองการใช้พลังงานทดแทนระดับนานาชาติ I-REC Standard ซึ่งถือเป็นโครงการแรกของไทยและภูมิภาค ที่ให้บริการในรูปแบบแพลตฟอร์มและครบวงจรในที่เดียว Future Energy จะเป็นสัดส่วนกำไร 30% ในอนาคต ตัวอย่างธุรกิจเหล่านี้จะอยู่ภายใต้ธุรกิจกลุ่ม Future Energy ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น New S-Curve ของปตท.ที่จะเข้ามาสร้างการเติบโตใหม่ให้กับบริษัทในอนาคต โดยปตท.ก็ได้คาดการณ์ว่ากลุ่มธุรกิจ Future Energy จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้นต่อจากนี้ และจะสามารถสร้างกำไรเป็นสัดส่วนมากถึง 30% ภายในปีพ.ศ. 2573 หรือ 10 ปีต่อจากนี้เลยทีเดียว ก็น่าติดตามกันต่อไปว่าหลังจากนี้พลังงานยุคใหม่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญกับชีวิตเรามากขนาดไหน แต่ก็ดูเหมือนว่าบริษัทพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอย่างปตท.พร้อมแล้วสำหรับทุกความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต